ศาสนาของพระโคดมเป็นศาสนาของผู้มีปัญญาใช้ปัญญาในการพิจารณาเห็นรู้เห็นด้วยปัญญา
ใช้
ชาวโลกต้องเข้าใจคำว่าปัญญาธรรมคำสอนในพระศาสนาของพระสมณโคดมบรมครู
พระธรรม จะ
ไม่มีในหนังสือธรรมคำสอนจะไม่สามารถเขียนใส่หนังสือได้พระธรรมคำสอนจะมีอยู่ในธรรมชาติอาศัยพระโคดมบรมครูเป็นผู้สอนไม่ได้อาศัยหนังสือไม่ได้อาศัยตำราถึงแม้ว่าผู้ใดแตกฉานในหนังสือในพระไตรปิฎกมามากขนาดไหนก็เป็นแค่เรื่องเล่าอ่านมาฟังมาก็เป็นแค่เรื่องเล่าจะถือเอาเรื่องเล่ามาเป็นความจริงไม่ได้ผิดหลักผิดทางพระธรรมทันทีจะไม่สามารถพระธรรมคำสอนที่เป็นจริงได้การที่อ่านมาฟังมาศึกษามาไม่ใช่การรู้เห็นได้ด้วยปัญญาเป็นการรู้เห็นด้วยอายตนะหูตาจมูกลิ้นการรู้เห็นด้วยปัญญาจะเห็นได้จากพระโคดมบรมครูเป็นผู้สอนจะเอาการรู้เห็นจากหนังสือตีความว่าตัวเองรู้ธรรมเห็นธรรมนั้นไม่ได้อ่านมาจากหนังสือจากพระไตรปิฎกไม่ใช่การรู้ธรรมเห็นธรรมนั่นคือการรู้หนังสือไม่ใช่การบรรลุธรรมบรรลุพระธรรมคำสอนไม่ใช่รู้ความจริงพระธรรมความจริงเกิดจากธรรมชาติเห็นได้จากพระโคดมเท่านั้นผู้เห็นพระโคดมบรมครูเท่านั้นที่จะเห็นพระธรรมคำสอนผู้รู้เห็นจากหนังสือจากตำราจากพระไตรปิฎกจะรู้เห็นได้แค่เรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมามีไว้สำหรับปริยัติศึกษาเล่าเรียนชาวโลกนักปฏิบัติยังเข้าใจผิดคิดว่าศึกษาในพระไตรปิฎกแล้วจะเห็นพระธรรมความจริงบรรลุธรรมนั้นเป็นไปไม่ได้เป็นคนละเรื่องในหนังสือในพระไตรปิฎกเป็นแค่เรื่องเล่าเป็นคำอุปมาตราบใดที่หาพระโคดมไม่เจอหาองค์ประกอบหลักของศาสนาไม่เจอคุณลักษณะของศาสนาตั้งอยู่อย่างไรถ้าไม่รู้ไม่เห็นในสิ่งเหล่านี้ไม่มีทางที่จะเห็นพระธรรมคำสอนของพระองค์ได้เลยแม้แต่นิดเดียวพระพุทธเจ้าไม่ได้ตั้งธรรมไว้ในหนังสือหรือโซเชียลต่างๆที่ชาวโลกเข้าใจหรือหนังหนังสือหรือหรือโซเชียลต่างๆเป็นโลกียญาณเป็นเวทีสำหรับชาวโลกเป็นญาณของชาวบ้านเป็นความเจริญของมนุษย์สร้างขึ้นฟังมาจากโซเชียลไม่ใช่การฟังธรรมการฟังธรรมจะต้องฟังจากพระโคดมเท่านั้นพระพุทธเจ้าตั้งธรรมลงในกายพระธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่มีสอนในหนังสือหรือในโซเชียลต่างๆพระธรรมทั้งหลายทั้งปวงหาได้เห็นได้ในมหานิกายมหานิกายจึงเป็นหัวใจของพระไตรปิฎกค้นหาพิสูจน์ดูได้พระโคดมจะเป็นผู้สอนเองแปหมื่นสี่พัน
พระ สือ ผู้ มา เห็น
พระธรรมขันธ์ก็อยู่ในมหานิกายตราบใดนักปฏิบัติแสดงเหตุของพระโคดมบรมครูไม่ได้ไม่มีทางรู้เห็นพระธรรมคำสอนที่เป็นจริงได้เลยจะเห็นได้แค่เรื่องเล่าที่พระพุทธเจ้าอุปมาไว้ในพระไตรปิฎกเท่านั้นทางสวรรค์เชื่อว่าไม่มีพระอรหันต์เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราถ้ามีจริงต้องมีองค์ใดองค์หนึ่งพูดเรื่องพระโคดมเห็นพระโคดมแสดงเหตุของพระโคดมบรมครูให้ชาวโลกแจ่มแจ้งกระจ่างได้นานแล้วเพราะว่าการที่นักปฏิบัติหรือสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าทุกองค์ทุกพระองค์จะต้องผ่านพระโคดมเห็นพระโคดมบรมครู
แสดง ทุกๆองค์
เพราะพระองค์ตั้งพระโคดมเป็นครูของโลกรู้เห็นใดๆก็เห็นจากครูไม่เกี่ยวกันเลยกับพระไตรปิฎกหรือหนังสือต่างๆในหนังสือในพระไตรปิฎกเป็นเรื่องเล่ากายสังขารของพระโคดมต่างหากคือพระไตรปิฎกฉบับจริงจะค้นหาของจริงก็ต้องค้นหาในกายสังขารพระโคดมหรือว่าจะเรียนเอาจากหนังสือจากซีดีจากโซเชียลซึ่งเป็นเรื่องเล่าของมนุษย์สร้างขึ้นพระธรรมคำสอนคือความจริงเป็นปัจจัตตังรู้เห็นได้เฉพาะตนไม่สามารถเอามาเขียนเอามาพูดสอนแก่กันได้พูดออกจากปากก็จะเป็นเรื่องเล่าทันทีอาการความรู้สึกหนาวร้อนนั่นคือพระธรรมความจริงคือคำสอนจากธรรมชาติปัญญาเป็นเครื่องรู้แจ้งปัญญาเท่านั้นที่จะยังเห็นความจริงได้พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นผู้สอนพระธรรมคือคำสอนต่างหากพระธรรมคือคำสอนจากธรรมชาติพระพุทธเจ้าเป็นผู้ยังไปเห็นพระธรรมเห็นพระธรรมคือคำสอนจากธรรมชาติพระองค์จึงแปลและอุปมามาสอนโลกอีกทีหนึ่งทุกคนต้องยังเข้าไปเห็นเองไม่เหมือนการอ่านหนังสือหนังสืออ่านด้วยกันได้พระธรรมเราต้องยังเข้าไปเห็นเองทางสวรรค์เชื่อว่ายังไม่มีพระสงฆ์องค์ใดยังเห็นพระธรรมได้แม้แต่องค์เดียวส่วนมากนักบวชทั้งหลายจะเรียนมาศึกษามาจากหนังสือจากตำราจากพระไตรปิฎกแล้วอุปโลกตัวเองว่ารู้ธรรมเป็นผู้บรรลุธรรมความจริงไม่เขาไม่ได้บรรลุธรรมเขารู้หนังสือต่างหากถ้าเขารู้ธรรมเขาเขาก็จะบรรลุธรรมจากกระดาษ
ของ
เอ สี่ เท่านั้นพระธรรมคือความจริงคือคำสอนจากธรรมชาติใช้ปัญญาอย่างเห็นในกายของพระโคดมเห็นได้ด้วยปัญญาในหนังสือในตำราในโซเชียลไม่ใช่ธรรมชาติเป็นโลกิยญาณเป็นญาณของชาวบ้านเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นรู้เห็นด้วยหูด้วยตาไม่ใช่ปัญญาเพราะฉะนั้นนักบวชผู้รู้พระธรรมความจริงท่านจะไม่สามารถมาเล่นกับสิ่งเหล่านี้เพราะมันขัดหลักธรรมขัดย้อนแย้งกับหนทางพระสัมมาถ้านักบวชหยุดแสดงธรรมในสื่อเหล่านี้ศาสนาของพระโคดมบรมครูจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสวรรค์เล่ามา